สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรจะชวนเพื่อนๆมาส่องเจ้าจระเข้กันค่ะ ดูสิคะแต่ละตัว ขนาดมีกรงกั้นนะคะ พรยังกลัวเลยอะ แต่ในความกลัวก็อยากรู้อยากเห็นด้วยอะ อยากให้ทุกคนได้เห็น เหมือนที่พรเห็นน่ะก็มาแอบส่องเขา ส่องตามช่อง ตาข่ายเนี้ยค่ะ แต่ละตัวโหน่าจะอายุเยอะแล้วนะเนี่ย ดูเกล็ดดิ ดูจาก เกล็ดดูจากอะไรน่าจะอายุเยอะอะ แต่ที่เขียวๆคือเกิดจากตะไคร่น้ำนะ เวลาเขาลงไปในน้ำแบบมันเป็นสีเขียวอะ ตะไคร่น้ำก็เลย เป็นสีเขียวแล้วเกาะที่ตัวจระเข้อะค่ะ เนี่ยผมไม่เคยสังเกตว่า ด้านหลังของ ที่เป็นบ่อจระเข้จะติดกับ ทางรถไฟเนาะเป็นพื้นที่การรถไฟ ส่องไปเรื่อยๆ เอ้า เจอทางรถไฟ นั่งรถไฟก็บ่อยแต่ไม่ค่อยได้สังเกตสังกาหรอก ก็รู้ว่ามันผ่านช่วงนี้แต่ไม่คิดว่ามันจะแบบ ใกล้ขนาดนี้เนาะ ใกล้มาก เนี่ยพอส่องไปเนี่ยจะเห็นชัดเลยอะแค่กำแพงกั้นเฉยๆ พอดีวันก็ส่องไปเรื่อยนะ ดูจระเข้บ้างส่อง รอบๆไปบ้างว่ามันมีอะไรบ้างพื้นที่แถวๆเนี้ย ความอยากรู้อยากเห็นของพรอะ ไม่มีสิ้นสุด เส้นทางที่จะขึ้นสายเหนือนะคะ ผ่านบ่อยชอบไปนั่งรถไฟเที่ยว ไปแถวพิจิตรบ้างตะพานหินบ้างอะไรบ้างไกลสุดก็แค่พิษณุโลก ไกลกว่านี้ก็นั่งนานเพราะว่ารถไฟวิ่งช้าเนาะ นี่ดูบ่อนี้นะคะ ดูนอนแต่ละตัว อันนี้ไม่ได้ซูมถ่ายธรรมดามันไกล ก็เลยมองไม่ค่อยชัด เพราะมันต้องส่องผ่านตาข่ายผ่านลูกกรง เนี่ยมันจะมีทางเดินวนดูบ่อจระเข้เนาะ ให้เราได้เดินส่องดู เห็นไหม นอนอยู่เต็มไปหมดเลย นี่ก็น่าเดินอยู่ข้างบนนะ มีตาข่ายอะไรกั้นเรียบร้อย ก็ยังกลัว ผมเป็นคนที่กลัวจระเข้มาก แต่อย่างอื่นไม่ค่อยกลัว เข้ามาเดินในนี้แล้วสบายใจอะ มีต้นไม้ มีไม้ผลไม้ใบเยอะแยะไปหมดอะเขาปลูก เพื่อให้เป็นร่มเงากะ จระเข้ แล้วก็มันมีนกมีอะไรด้วยในเนี้ย พอเห็นเต็มเลยมีนก มีกระรอก มี ค่างแว่นหรือเปล่าไม่รู้คล้ายๆลิงอะ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงนะคะ สัตว์มันเข้ามาอยู่เอง เพราะมันปีนต้นไม้เข้ามาได้เนาะ ดูดิ แต่ละตัวดูนอนดูนอน น่ากลัวค่ะ ที่เห็นว่ายน้ำอยู่นี้ไม่ใช่จระเข้นะคะ เป็นตะโขง เป็น ลักษณะเขาจะคล้ายจระเข้มาก แต่ว่าไม่ใช่ น่าจะมีการอนุรักษ์เอาไว้ ลักษณะเขาจะคล้ายจระเข้ แต่ว่าปากก็จะยาวเรียวกว่า อันนี้เป็นของสายพันธุ์ดั้งเดิม นี่พรส่องเข้าไปด้านใน ที่ตรงลานการแสดงเนาะ จระเข้นอนกันเต็มเลย ในแอบส่องจากไกลๆ แล้วก็ใช้ซูมมือก็เลยสั่นนิดนึง คือชอบไปเดินส่องนั่นส่องนี่ไปเรื่อยเปื่อยตามภาษาพรนั่นแหละ อยากรู้อะเนาะ ต่อมเผือกมันทำงาน อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ยกเว้นจาก ที่เขาแสดงแล้วอะ เราก็อยากรู้ นี่เป็นบ่ออนุบาลลูกจระเข้ ใน อายุต่างๆเนาะแต่ละช่วงอายุเขาจะแยกไว้ จะไม่ปะปนกัน เพราะว่า เดี๋ยวจะมีการทำร้ายกัน เริ่มตั้งแต่บ่อตัวเล็กสุดเพิ่งออกจากไข่เนาะก็จะอนุบาลไว้ที่หนึ่ง อันนี้ต้องดูแลแบบใกล้ชิดหน่อย แล้วก็โตขึ้นมา 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนก็ แยกเป็นบ่อๆไปอะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ